สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามบ่ายของวันนี้ครับ พาทุกคนมาทานข้าวเที่ยงนะครับ ด้วยกันนะครับ มาทานข้าวสวยหอมมะลิร้อนๆกับนึ่งปลาทรงเครื่องนะมาชมบรรยากาศกันเลยครับ นี่คือนะครับข้าวหอมมะลิที่ผมหุงสุกแล้วนะครับ นี่คือหม้อเล็กๆนะครับ หุงไป1แก้วนะครับ ข้าวหอมมะลิแท้นะครับ พิเศษเลยนะครับ หุงในไอขึ้นเลยนะครับ ร้อนๆเลยทุกคนนะน่าทานมากนะครับ นี่ครับ ข้าวนะครับร้อนๆเลยนะครับ เราจะมากินข้าวกับนึ่งปลาที่เรานึ่งไว้สุกแล้วล่ะครับ ผมนี่สุกแล้วนะครับ ก็จะมาเปิดฝาให้ทุกคนได้ชมนะครับ ว่าสีสันน่าทานไหมนี่ครับ ทุกคนเป็นไงบ้างครับทุกคนว้าวไหมว้าวนะครับ รสชาติน่าทานไหมทุกคนดูดินี่ผมจะให้ดูนะครับ จะขี้ให้ดูนะครับ นี่ครับทุกคนนี่คือปลาสวายนะปลาสวายที่ผมหาได้ไปตกได้นี่ปลาตะเพียนนะครับ ตัวนี้ปลาตะเพียนสุกแล้วครับทุกคนนี่ผักนะครับ ผักรวมมิตรนะครับ มีทั้งใบชะพูมะเขือ ผักปลังนะครับ ใบแมงลักกะเพราใบมะกรูดตะไคร้นะครับ ที่ใส่ลงไปในหม้อนี้นะครับนึ่งนะครับนึ่งทรงเครื่องเอาไอความร้อนมาทำให้ปลาที่อยู่ในนี้สุกนะครับ ดูทุกคนผมจะขีให้ดูนะครับ นี่ไงทุกคนเห็นไหมครับ มันก็สีสันน่าทานนะครับนี่แต่ว่ามันสุกยังไม่ดีเท่าไหร่เราเอาไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ทุกคนนี่ครับ ทุกคนนี่ครับ ก็สุกแล้วนะครับ สุกแล้วนะครับไม่ถ้าไม่คิดมากก็คือกินได้แล้วนะครับ แต่เราก็จะเอาให้มันสุกดีๆนะครับ ความหมายนะครับ มันจะได้รสชาติของอาหารนะครับนี่ครับ ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับรสชาติสีสันน่าทานไหมครับ นี่น้ำเดือดๆเลยนะครับ น้ำที่เราต้มดูนะครับ น้ำที่เรานึ่งนะครับนี่ข้างล่างเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับนี่หอมๆเลยนะครับ ทุกคน หน้าจอผมมัวเลยนะครับ ทุกคนเพราะว่าอายความร้อนมันโดนนะครับ นี่แหละครับ เป็นอาหารสูตรบ้านๆของผมเองนะครับ ก็จะทำกินในช่วงที่พักเที่ยงนะครับ กินคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็น่าทานพอสมควรนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เป็นคลิปบ้านๆในการทำกับข้าวนะครับนึ่งปลาทรงเครื่องนะครับ ของผมเองนะครับหอมน่าทานมะเขือก็สุกแล้วนะครับ ทุกคนดูดิมะเขือเดี๋ยวผมจะชิมมะเขือให้ดูนะครับ สุกแล้วหวานๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะตำน้ำจิ้มนะครับ ตำน้ำพริกเนาะ ผมจะตำน้ำพริก ไว้นะครับไว้มาจิ้ม รสชาตินะครับกับปลาที่เรานึ่งนะครับ อร่อยอร่อยเลยครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาต นะครับจบคลิปการทำกับข้าว นึ่งปลาทรงเครื่อง แบบบ้านๆของผมนะครับไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ